I'm really in love with you when I'm looking pictures of you.
สวัสดีค่ะจุ้ยค่ะจากตอง8กรุ๊ปค่ะ วันนี้มาบอกโปรโมชั่นให้กับผู้ประกอบการทุกๆท่านนะคะ ได้รับทราบสำหรับโปรโมชั่นของ แอนตี้สเกล นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ บรรจุ 20 กิโลกรัม ตัวนี้เป็นชนิดเข้มข้นนะคะ ตัวน้ำยานะคะเป็นสีออกเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ เป็นสีน้ำผึ้งนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ที่เป็นลูกค้าประจำหรือเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ตอนนี้ แอนตี้สเกล นะคะจัดโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ทั่วพื้นที่ ในประเทศไทยนะคะ ตัวนี้แถมในชุดนะคะก็ยังมีแถมชุด test น้ำยาวัดคุณภาพน้ำนะคะให้ 1 ชุดนะคะ ก็จะมีตัวน้ำยาวัดค่า pH ในน้ำนะคะ แล้วก็น้ำยาวัดค่าหินปูนและน้ำยาวัดค่าคลอรีนในน้ำนะคะ1ชุดมี 3 ขวดนะคะ 1 ขวดบรรจุ 15 ml นะคะ ให้ฟรีไปเลยในชุดนะคะ ตอนนี้ก็ จัดโปรโมชั่น ให้ความคุ้มค่ากับผู้ประกอบการในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ หรือว่าลูกค้าที่สนใจในตัวโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ เรายังมีผลิตภัณฑ์ทางด้านอื่นๆนะคะ ในส่วนของ คลอรีนน้ำนะคะ น้ำยาล้างไส้กรองเมมเบรนนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องจักรเครื่องบรรจุกึ่งอัตโนมัติ เครื่องล้างถัง เครื่องล้างขวดนะคะ เรามีบริการนะคะ สินค้าผลิตจากโรงงานของในเครือของตอง8กรุ๊ปนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ โอเค วันนี้สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็ไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอแนะนำตัวโปรโมชั่นเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามผลงานดีๆของทางตอง8กรุ๊ปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ